ทานผู้คนมากมายเลยนะคะ แจกทานขนมโรงทาน แจกขนมนะคะ เป็นอะไรเอ่ย ขนมรอดช่องค่ะ รอดช่องรอดช่อง ชุมชนคุ้มจัดสรร โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเถอะ แจกขนมจีนนะคะ ขนมจีนน่ารัก ซุ้มนี้คืออะไรคะซุ้มนี้คืออะไร noodles แจกก๋วยเตี๋ยวนะคะ
โอเคโอเค
แจกส้มตำด้วยนะ
ได้ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวได้ยังเอาไปยายไหมเลย เออใส่ถุงไปยายไหมเลย เจ้าของที่ได้เออไปเอาให้ละเตรียมเดี๋ยวเล่าให้
วราพร สวัสดีค่ะ
ในส่วน
อะไรลูกอะไรเด็กน้อยกินอะไรลูกเออกินน้ำส้มนะอร่อยจังเลย กินน้ำส้มเหรอ มากับพี่อ่ะวราพรไปลูกค่ะอ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยอ่ะยิ้มหน่อย มามารับทานนะคะ
คนอื่นมั่งค่ะคุณยายของคุณยายเยอะแล้วเด้อ
โอ้ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษ
เยอะแล้วค่ะให้คนอื่นเขามั่ง นะคะ
อันนี้ชั้นไหนเนี่ยปอไหนลูก อ่าโอเคค่ะ พาน้องมารับทานนะคะ
ใส่ถุงมือก่อน ค่ะ